โอเค
เดินอะไรไม่รู้เป็นว่าเล่นเลย แต่ผม modify ไอ้ปืนดีกว่า
ด่านไหนเอ่ย
อยากได้ magazine เพิ่ม
ไหน modify มันสิ
ผมอยากเห็นพวกคุณลอง
โอ้โฮแต่ Concealment แต่ Concealment มันลดของ
เพราะเอ่อเพราะว่ารอบล่าสุดพวกคุณเดินกัน ไม่ไม่มีแรงเดินกันเลยนะ ผมอยากเห็นพวกพวกคุณเอ่อแข็งแข็งบ้างหลังจากเมื่อคราวนั้นนะพวกเขาไม่มีแรงแม้แต่จะเดินเลย <laughs> เขาเขาตกในความหวาดกลัวนะ
ไม่รู้สิ กูรู้สึกว่ารสนิยมพี่เจมส์ดูแปลกๆว่ะ ใส่ใส่หน้ากาก วี อาร์ แต่มือถือธนูอยู่
อะไรครับ
เปล่าคือกูแบบว่าตอนยืนเรียงกันสี่คนแล้วกูรู้สึกว่าพี่เจแม่งดูแปลก ผิวดำอีกต่างหาก
ชอบหน้ากากนี่มากเลยนะครับ
เรซิต
เลซิสว่ะ
พี่เนแม่ง racist ว่ะ
เออ ไม่เสร็จหรอก <chuckles>
คุณต้องลองมีเพื่อนเป็นคน คนแบบนั้นดูนะ
อืม
แล้วเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนดีขนาดไหน
ไม่ผมผมไม่ได้ดูถูกว่ามันอันนี้ ผมแค่บอกว่าสีมันดูเข้ากับสูท
ผมอยากเห็นพวกคุณเดินมั่ง
มันดูกลมกลืนไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วพี่เน ไม่ทันแล้ว ความ racist ของคุณปิดบังกันไม่ได้
อืม แย่ว่ะ
ทำไมจะไม่ทัน ระดับนี้แล้ว
ไม่เป็นไรผมยังผมยังชอบพูดคำว่าดำเลย
นั่นสิ
ดำเป็นแค่สีอะ แต่ถ้าคุณพูดถึงผี สีผิวเมื่อไหร่ มันจะเป็นอีกอย่างไปแล้ว
อ่ามันแค่สีเว้ย
ถ้าพูดว่าคนผิวสีมันก็โดนเราอยู่ดี เพราะเราก็เป็นนับเป็นคนผิวสีเขาสำหรับเขาเหมือนกัน
เขาเรียกผิวเหลืองเว้ย
อือฮึ
เอเชีย
นั่น
อะฮะ
พวกลิงเหลืองไง Yellow Monkey
ไอ้พวกผิวเหลืองทั้งหลาย
เออ
เออผมผมต้องให้ให้พวกคุณลองวิ่งโอ้โห <laughs> วิ่งวิ่งทีรู้เรื่องเลย
ใครทำไรอะ
แล้วแล้วกล้องก็เห็นแล้วนะจีจี
ระบบสแกนไม่น่าเลย อ้อ ลูกเศรษฐีตรงนี้
โอ้ย
ฮะ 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 ฮะ
เขาเห็นพี่เนอะเขาเห็นพี่เน
อืมเขาเห็นหลังกูไว
อะไรวะ
เอ
นี่ไงผมเจอมาแล้ว มันอยู่ตรงโซนกลางเลยครับ โซนกลางอะ มันเดินมาแล้ว อยู่ชั้นข้างบนไหมพี่ไอ้
ก็
ซี อี โอ
มันจะ mark นี่อยู่ โอเค
ไว้ผมมานั่งดูพวกคุณเล่น <chuckles>
โอเค ผมขึ้นชั้นสองแล้ว
ๆนั่งดูกับพวกคุณอยู่
ระวังระวัง พี่เจ ตรงนั้นมันไม่กลัว
อะไร อะไร ฮะ
ตรงนั้นเป็นห้องปาร์ตีอะครับ
โอ้โหเต็มที่เลยฮะโอ้
ตอนแรกกูไม่ไอ้นี่เว้ย แต่พอคุณบอกว่าให้ ให้กูไอ้นี่เท่านั้นแหละ กูก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปนะครับ
ตรงนั้นเป็นห้องปา
ตรง
เออ
ร์ตีไงอยู่บนหัวผมอะ
ตรงตรงนั้นมันไม่เกหัวงาม
ไม่ ก็คือผมขึ้นไปอะผมจะได้ระวัง ๆ ไง
ผมผมลืมเตือนคุณคุณว่าอย่าอย่าอย่าขึ้นไปไปอย่าขึ้นบันไดทางนู้นข้างบนมันเป็นห้องปาร์ตี้
แต่พอคุณบอกแต่พอเรียกชื่อผม ผมก็เลยกดวิ่งเลย ผมบอกคุณว่าผมจะขึ้นทางนั้น แล้วคุณก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ
ก็นึกว่าจะไม่นึกว่านึกว่าจะจะขึ้นไปทางนู้นไงเห็นว่าอ๋อนึกว่าจะฝ่าโรงอาหารไปไปทางบันไดหนีไฟตรงนู้นที่ไหนได้อ้อม
<chuckles>
เห็นบอกจะขึ้นขึ้นผิดทางนี่หว่า
ก็รู้ว่า ก็จะขึ้นไงครับ
เป๊ะเลยเห็นโอ้ขึ้นไปโอ้โหเขาเต้นกันมันเลย
ได้ motherfucker
ตีกันเลย
เอาจริงว่าคุมคนได้เปล่าตรงนั้นน่ะ
ยากยากคือว่ายากเพราะมันจะมีกาดมาด้วยมันจะมาเหรอโอเค
นี่ไง นี่คืออะไรอะ
นี่นี่ไง ซี อีโอเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ไง
<unintelligible>
ไอ้วาบนี่
จัดเลยรออะไรล่ะ
อ่าแต่ปัญหาคือเราเราจะ เราไม่กล้าฆ่าครับเพราะว่ามันระยะรัศมีกล้องพอดี
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวกูฆ่าเอง
เดินไปตรงไหนใช่ปะ
ถ้ามันเดินเข้าประตู
เดินไปยัง
ถ้ามันเดินเข้าประตูนี่มานี่ไง
อ๋อ
โอเค
ปืนมึงไม่เก็บเสียงไอ้เด็กโอ้
ปืนปืนไม่ได้เก็บเสียง
โอ้ยเฮียกูลืม
ย ไอ้
โอเคตั้งแต่ต้นเลยเหรอวะฮ่า
ปืนไม่
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่นี่เหรอโอ้เขาเขามั่นใจมากโอ้ฉันจะยิงยิงรับโชว์ปัง โอเค
ปังเรียบร้อย
โอ้กระสุนเสียงเต็มที่เลย
ทีนี้ครับ
โอเค
อ้าวผม
เดี๋ยว
ครับปังทีหัวรู้ทั้งซอยเลยโอ้
เดี๋ยวกู
ตันทุง
ไม่ ๆ ผมจะเตือนเขาว่า ทางที่ดีครับ เล่น Melee เถอะ ถ้าใกล้ ๆ อะ
ประเด็นคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาไปอันนี้ก่อน
ไอ้เหี้ย เนี่ยความ
เจ้าของ
ยัง
มั่นใจความ
ไอ้เหี้ย
หา
มั่นใจอะ
ยังไง
ใช่เว้ยกูกูแต่งปืนแล้วกูใส่ suppressor เหรอวะ
เนี่ย ๆ ได้คอนเทนต์แล้ว ไอ้เหี้ย ได้คอนเทนต์แล้ว
เออ
อะไรของเขาครับนี่ก็ว่า ฮะ ผมกับพี่เจก็ว่า ฮะ
อ๋อโอเค
ไม่
กูยังไม่บอก
ไอ้เหี้ยกูแล้วกู
ก็บอกปั้ง
ว่า
ไปใส่อะไรวะ
ปั้งทีผมก็ว่าละ คือตั้งแต่เขาเล่นมาเขายังไม่ไอ้ปืนนั่นน่ะเขายังไม่ยังไม่ใส่ที่เก็บเสียงนะตั้งแต่
ใช่จริง ๆเราเราก็อยู่ข้างบนเว้ย หลายรอบแล้วหลายรอบ
เอ่อ ปีมาวูอะ
อีกูไปกูไปใส่ไอ้นี่เว้ย compensator แทน
มันเป็นไอเนี่ยปล่อง
เออมันเป็น compensator เว้ยมันไม่ใช่
ลดควัน
แรงไง
suppressor
ให้มันเพิ่ม damage ไง
compensator เพิ่ม damage แต่มันไม่ได้เก็บเสียง
ไอ้เหี้ย ผมกับพี่เจแม่งกำลัง
แน่
ไม่เว้ยไอไอไอกระบอกที่มันไม่เก็บเสียงอันนั้นมันเป็นปืนคู่อันนั้น
เดินอยู่ห้องข้างบนเว้ย
เฉยๆ
เออ ทั้งคู่แหละไม่เก็บเสียง
แต่ปกติปืนลองกูก็ใส่เก็บเสียงมาตั้งแต่แรกแล้วเว้ยแค่อันเนี้ย
เออต้องบอกว่า
คิดดูนะถ้าธนูธนูยิงแล้วระเบิดได้นะ
ลืมใส่
ก็ระเบิดได้ครับยิงหัว
ก็เฮียแล้วธนูกูเอาแบบ
<chuckles>
เออ
หัวปกติมาแล้ว
ก็ระเบิดได้อะใส่ธนูหัวระเบิดเข้าไปสิ
ตอนแรกกูใส่มาแต่ตอนนี้ก็ออกไปแล้ว
โคตรซิทคอมเลย แหมก็ดูว่าเอ้ยเขาเขาเขาจะยิงโชว์ให้ดูโอเคก็จะเดินเข้าไปดูว่าผลงานหน่อยปั้ง
โอ๊ย Common <unintelligible>
กูก็ตกใจไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำไมเสียงมันดังจังวะ
ไอ้เหี้ย ผมกับพี่เจแม่งกำลังเดินอยู่ข้างบน ฮะ อะไรวะ เกิดเหี้ยอะไรขึ้น ห้องเดิมเลย
เขาบอกจะเก็บ เออ เออ
อา เกิน
ไม่ไม่ไหวละ
ถ้ามันเดินมาทางเนี้ย เราขึ้นฝั่งนู้นก็ได้
กำลังรอคนนี้กำลังคือพี่กำลังรอไอ้ไอ้ไอ้นี่ระวังระวังระวังพี่เจระวังพี่เจระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรไปทำผมแล้วเนี่ยโอเวอร์คิวก็โอ
ผมกำลังรอไอ้คนนี้มันมันมันเดินกลับมาอย่างไงผมผมกำลังรอ รออยู่เพราะมันเป็นคนเดียวที่เดินเดินโซนตรงนี้
ไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นไอ้ตัว ถ้าจริงเรามาขึ้นฝั่งนี้ก็ได้นะ
What the
อ้าว ไอ้เหี้ย
ไอ้ตรงนี้เหรอโอ้โหที่หายละไปดีกว่า
ไปแล้วทุกคนไปแล้วเย
ตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน้อยู่ฝั่งไหนนะ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
อืมทางเนี้ยถูกละ
อาเขา
วิ่งแล้ววิ่งเลย
กระโดดลงไปเลยได้ปะ
fuck you ไม่ทันนี้อ่ะ
ไลออนวางซ้ำอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
วางซ้ำอย่างเงี้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรฮะ
อะไร
เดี๋ยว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  โอ๊ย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 ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอา
กลายเป็นลาวเหรอ
มันกลายเป็นลาวตอนนี้ อย่าบอกนะว่ามีคนไปยิงไอ้ไอ้กระจกอันนั้นอ่ะไอ้กระจกมูเตอร์ไฟอ่ะ
ผม ผมไม่ได้ยิงเว้ยผมยังไม่
ไม่ได้ยิงนะ
เอ้ย
ได้ยิงปืนด้วยซ้ำเว้ย
ไม่ได้ยิงนะ
ไม่ได้ยิง
กระสุนกูยังเก็บไว้อยู่เลยอะ
ไอ้ซิปนี่คืออะไรอ่ะเราต้องหนีเลยเหรอ
เออต้องต้องหนีต้องหนีโอ๊ยชิบหายกูกูจะตายกว่านี้มันโอ้โหมันอีกสองถุงมันอยู่นู่นอ่ะ ว่าคุณรีใหม่เดี๋ยว
โอ้ ร่วง
รีเถอะ
เออรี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 แม่งมันมัน
เกาะเกาะ เกาะขนาดนี้จะให้พวกกูวิ่งผ่านกระสุนไหม
จริง จริงจริงอ่ะมันได้แต่แต่แต่กามันโง่ขนาดยิงกระจก
คน
ยิงโดนกระจกไอ้นั่นเนี่ย
กูว่ามันอาจจะไม่ได้โง่ มันฉลาดด้วยซ้ำ <chuckles>
มันยิงกระจกไว้เพื่อกระตุ้นการคนอื่นเว้ย
มันฉลาด
โอ้ my god โอ้โหตรงนี้ก็มาตรงนี้ก็มา
อ๋อ
โอ้ยดีเทค
อีกแล้วเหรอพี่
พี่พี่เนคนที่สองแล้วพี่เนคนที่สองแล้ว
อืม กูว่าเดี๋ยวเกมนี้ต้องศพเยอะแน่เลย
คนที่สามพี่เนคนที่สามพี่เนกล้องเห็นแล้วพี่เนจบจีจี
อ่าเออ
เพเจอร์อยู่ไอ้เหี้ย
ลาก่อน
จีจีแล้วจีจีแล้วจีจีแล้ว
เออกูตอบเพเจอร์อยู่ มันจะไป
จีจีแล้ว
ไอ้เหี้ยเก็บงานอยู่
เก็บงานมันไม่ทันเลยอีกคนหนึ่งมันเห็นแล้วกล้องก็เห็นเขาเรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่
เมื่อกี้ยังเดินอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า
มึงเห็นได้วะ
โอ้
อย่างนี้เรียกอะไรอะลงใจร้อนแล้วเหรอ
ไม่ก็แม่งเห็นเนี่ยเมื่อกี้เดินเดินนึกว่าไม่ไม่มีใครแม่ง แอบแอบมาข้างหลังอีกแต่ก็ดีเพราะว่าไอ้จุดเกิดเราคือข้างบนใช่ป่ะงั้นถ้าเก็บตรงโซนโรงอาหารเนี่ยคือ
โอ้
น่าก็น่าจะโอเค
ไม่ผมเห็นซี
เล่นครบหมดแล้วปะ
ผมเห็นซีโออยู่ตรงยังนะมีสีสีฟ้าที่ได้มา อันนั้นสีอะไรอะแล็ปท็อป
แป๊บหนึ่ง กล้องเยอะไอ้เหี้ย
แล็ปท็อปเนี่ยดูก่อน
ถอน ถอนกำลังหน่อยเหี้ย
ตรงนี้เหลือการคนหนึ่งปะ
เอ่อต้องต้องกด hack ปะไทยอินพาสเวิร์ดปะ
อ๋อ
เย้เขาแอบว่ะเขาแอบอาร์ตว่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เขาแอบอาร์ตว่ะ
มุมมันอย่างเหี้ยเลยมุมกล้องด้วยนะไม่แอบมุมกล้องด้วยนะ
โอ้ เขาแอบอาร์ตว่ะ อาร์ตเห็น
ซี อี โอ ซีอีโอ
ไม่เห็น
อัจฉริยะ
ซี อี โอ รู้ว่าตัวเองจะต้องตายอยู่แล้ว
มันไม่ใช่ซีอีโอมันเป็น
การการอัจฉริยะ นี่วิธีจับจับไต
คือมันเป็นมุมที่
รีบเลยรีบเลย จังหวะเดียวจังหวะเดียว
เก็บเก็บ body bag แล้วมา
ไอ้เหี้ย
โอ้เรียบร้อย
กูไม่มี body bag
อ้าว fuck
เขาใช้ไปสองอันแล้ว
body bag หมดแล้วไอ้สัส มาสิวะโอ้ยไม่ทันแล้ว
ไม่ทันฮะมันมัน alert มาแล้วเว้ยไม่ทันแล้ว
พี่เน
alert มาแล้ว
พี่พี่ในเมื่อพี่เนก็มี
ที่จริงไม่
body bag อยู่ในตัวน่ะ
ที่จริงเมื่อกี้ถ้าเกิดมันมีคนที่มี body bag วิ่งตามกูมาก็จบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่พี่เนมี body bag ทำไมคุณไม่ใช้อ่ะ
กู กูใช้เก็บไปสองอันแล้วกูวางไม่ทัน มึงมึงลืมไปแล้วเหรอกูเก็บการ์ดไปสองตัวครบพอดี
อ๋อก็ก็คุณก็วางคุณก็เก็บใหม่คุณก็วางมาคุณก็คุณก็ไอเปิดก่อนแล้วคุณก็หยิบถุงมาใหม่
ไอ้เฮียมันหันมาไงคือกูนึกว่ากูมีไอ้ body bag เว้ยกูจะได้วิ่งไปเก็บแล้วก็หันเข้าแอบได้แต่แม่งเสือก
คือจังหวะนั้นผมผมคิดว่าผมไวพอฮะผมผมเป็นบริวารผมผมปาการ์ดใส่แล้วรีบเก็บศพแล้ววิ่งเลย
ไม่มี ตรงเนี้ยแม่งตำแหน่งเก็บกาสองเอ้ยเอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยเฮียอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย มีคนเห็นจากตรงนู้นเลย
เดี๋ยว
ฮะ
มันเห็นเรื่องตั้งแต่ตรงนู้นเลยเหรอ
ฮะ
เออเห็นจากตรงนู้นเลย
มันเห็นอะมันเห็นอะไรอ่ะ
กระจกแตกไม่ใช่เหรอ
จากอีกฟาก
อ๋อกระจก
ดูดู
หนึ่งเลยอะ
แตก
เหตุผลก่อนดูเหตุผลก่อน
มันเห็นกระจกแตก มันเห็นกระจกแตก
กระจกแตกเฮียอะไรฝั่งนี้โอ้โหกระจกอันเดียว
กระจกแตกอะไรวะ
ใช่อะ
กระจกตรงไหนวะ
กระจกเล็กนิดเดียวไอ้เหี้ย
ไหน
แต่ผม แต่ผมยังไม่
ไหนกระจกไหน
กระจกตรง
กระ
เออ
กลางเหรอ?
ไอกระจกอันนั้นระเบียงบ้านที่มันร้าวอ่ะ
น่าจะ
แล้วระเบียงนั้นอาจจะเป็นอันที่ผมเพิ่งยิงไปตอนที่มันเห็นนะ
อ๋อ
เอา
เอา งั้นก็ไม่ใช่กูอะเพราะกูจำได้ว่ากระจกกูอะมัน
อาจจะเห็น อาจจะเห็นมาจากข้างบน
แล้วไม่คือผมคิดว่า
อันเดียวเว้ย
ไม่ใช่เว้ยคือมันเห็นแล้วเว้ยกูถึงยิงเว้ยแล้วพอกูยิงอะ
มันมันไม่น่าเห็นไกลขนาดนี้เว้นแต่ว่าเขาจะเห็นเขาจะเห็นกระจกเพราะถ้าเห็นกระจกเขาจะเห็นไกลมากถ้าถ้าเป็นกระจกอ่ะ
มันเห็นกระจกแตก
พี่เจต้องทำละ
อะไร
นี่
It's, it's your job now
โรงอาหารฮะโรงอาหารข้างล่างอะ
โทรหาข้างล่าง
เหี้ยอะไรอีกวะ
นี่แหละ
นั่นสิ อะไรของคุณ
อะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ
มีมากกว่า หนึ่ง ว่ะ มีมากกว่า หนึ่ง ว่ะ เหี้ย ประตูไฟเคลียร์
เห็นกูในห้องอันนี้ได้ไงวะห้องตอบไอ้แล็ปท็อปอะ
เรียบร้อย
กูอยู่หลังโต๊ะเลยนะเว้ย
คุณแอบยังไงคุณแอบยังไง
กูแอบหลังโต๊ะที่มันเป็นโต๊ะตอบเพจเจอร์อะที่มันมีเก้าอี้บังอะอีกทีหนึ่งด้วย
อ๋อไอห้องนั้นถ้าเป็นผมจะไปแอบตรงกำแพงอะไอไอแอบใต้ใต้หน้าต่างเลยมันไม่เห็นแน่เพราะปกติผมแอบใต้หน้าต่างผมจะไม่ไม่ไปแอบไอตรงโต๊ะนั่นแน่ๆเพราะเขาเห็น
ไม่เว้ย
ระยะมันไกล
ไม่เว้ยเพราะ เพราะกูแอบอยู่ตรงนั้นอะคือมองไม่เห็นมันจากข้างนอกเว้ยแต่แม่งข้างนอกมองเห็นกูเฉยเลยกูนี่งงเลย
มีตัด
ฮาเดียว
เออ
คุณคุณสบประมาทกะเอ่อสายตากาดเลยไหม
เออ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างงี้นี่เอง
สัตว์
อะไรที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้กาดทำมันให้มันเป็นไปได้อะ
อืม
ระวังครับพี่เนระวังพี่เนระวัง
มันเห็นทะลุกระจก พี่เนแม่งแหลก เฮ้ยกูแหลก
ทำตรงไหน
ไอ้เหี้ย
แล้ว
ซีโออยู่
โอ้ยตรงกลางเลยตรงนี้ไงล่ะ
โอเค
เด่นชิบหาย
ทำไมไอ้ช็อตที่เราได้ห้องกล้องมานี่จะโดนอย่างนี้ตลอดแล้ว
แล้วจะเป็นพี่เนคนแรกอะที่ที่จะโดนนะตอนนี้พี่เนอยากอยากอยากฆ่ากาดมากเลยตอนนี้คือผมผมไอ้นั่นเลยนะตอนนี้พี่เนกำลังเรียนรู้วิธีรับมือกับกาดอยู่จิต
ทำไม เปล่า
กูกำลังเรียนรู้วิธีฆ่ากาดยังไงให้กูฆ่าได้เยอะที่สุดในด่านนี้อยู่
เปล่าล่อนะ เฮียผมก็นั่งดูกล้องไปอะไรวะ
เฮ้ยจริงๆนะการที่ดูห้องกล้องช่วยได้เยอะนะเพราะมันจะมันจะ
เกิดอะไร
mark ให้ มันจะช่วย mark ทางอ้อมให้ไม่ต้องเดินเดินไป mark เอง เต็มหน้าไหมเต็มหน้าไหมโดนเต็มหน้าเลย
โอ้เฮ้ย ไป เฮ้ย ลูกโซ่
ลูกโซ่เหรอ
ลูกโซ่
ลูกโซ่เฮียอะไรแม่งเห็นเห็นกันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยลูกโซ่
เป๊ะๆเลย
หน้ากล้องเลยต่างหากต้องพูดอย่างนี้เว้ย
และ
ไม่กล้องตายแล้ว กล้องตายแล้ว กล้องตายแล้ว
อ๋อถ้ากล้องตายแล้วแล้วมันเห็นที่อะไรกูวะ ตรงนั้นก็มีเสาอยู่นะตอนกูวิ่งไปตอบเพจเจอร์
เมื่อกี้ยิงไม่ทัน มันมีอีก ไม่ มันมีอีกคนหนึ่งไงที่มันเห็นอะ แต่ผมยิงมัน
ยิงมันปุ๊บอีกคนนึงก็เห็นศพเห็นคนศพที่พี่เจยิงปุ๊บก็ลูกโซ่อะเดินมาตีกับลูกโซ่เลย
อะไร
เยี่ยม เยี่ยม
ผมก็ลุ้นนะพี่เนยจะรู้ไหมโดนเรียบร้อย
โดนปุ๊บโดนเลยไงไอ้เฮียทำไมเวลากูดวงซวยมันซวยใช่ไหม
โดนปุ๊บลูกโซ่ปั๊บ โรงอาหารไม่มี
ก็แสดงว่าโซนนี้การ์ดหายไปแล้วก็วิ่ง
เฮ้ยอะไรอะ <chuckles> อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้การ
อ่า
อีกแล้วเหรอเฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ไอ้เฮียตัวนี้อีกแล้วเหรอ
อ๋อ
นี่
เหี้ยยาวยาว
อะไรไหนอะไรเกิดขึ้น
ยาวครับ ยาว
ไอ้การสอง
เอาอีกแล้วเหรอ
ยาวครับยาว
ตัวนี้อีกแล้ว
ยาวครับยาว
ไอ้แพ็คคู่ตรงเนี้ยเนี่ย
ที่เดิมเหรอไอ้ตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ยาวครับยาว
ที่ที่เดิมเลย
ตรงเนี้ย
ที่เดิม
เออ
ตรงนั้น
ไอ้เหี้ยรอบ
ตรงนั้นนั่นแหละ
รอบรอบที่
ยาวครับยาว
ไอ้กาดแพ็คคู่ไอ้เหี้ย
หกแล้วนะ รอบที่หกแล้วนะ
ไอ้กาดแพ็คคู่เนี่ยแหละ
รอบที่หกแล้วนะ
กู
ไอ้นั่นมัน
ผม
เกลียดแม่
โรงอาหาร
สังเกตเขามีปัญหาไอ้ตรงไอ้ตรงตรงตรงบริเวณนั้นเยอะสุดละ
งที่หายเลยกาดแพ็คคู่
ไอ้ไอ้จุดนั้นมันโรงอาหารปะ
ไม่ใช่ไอ้ตรงไอ้ตรงเลี้ยวไอ้ช่วงหัวต่อที่มันมีห้องเข้าไป
ออฟฟิศ
ไปออฟฟิศอีกที่หนึ่งอะ
มันคือออฟฟิศ
อ๋อ อ๋อไอ้ตรงนั้นเหรอ
แล้วตัวไอออฟฟิศเฮียนั่นอ่ะมันมีโน้ตบุ๊กแน่ๆเว้ย
ไม่ไม่ไม่แน่ไม่แน่
ส่วนใหญ่คือเจอ
เมื่อกี้ผมกล่าวว่าจะวิ่งไปอยู่แล้วไงเพราะว่าเห็นแต่ก็พยายามจะ mark การให้แต่ดีได้ยินเสียงปืนนะ
เฮ้ยต้องบอกว่า อะไรวะ ถ้าว่ามุมนั้นอะผมกับพี่เจเดินไปพวกผมก็ไม่เจอเปล่าไม่เจออะไรมุม
คุณช้าเกินไป ผมเลยวิ่งไป ผมเลยวิ่งไปเจอแพ็คคู่เลยไอ้เชี่ย
อีกแล้ว
ไอ้รอบก่อนผมกับพี่เจเดินไปอะเราก็ไม่ได้เห็นมีการ์ดอะไรเปล่าเฮ้ยแต่พี่เจเก็บไปแล้วนี่หว่าตัวหนึ่ง
ไอ้เชี่ย
เก็บไปแล้ว
กำลัง
เออเขาเก็บเขาเก็บ
ตัวที่มันเห็นอะเก็บไปแล้ว
กำลัง mark ให้
การ์ดตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วก็
ที่เดินลงไปกับไอ้ตรงนั้นอะ
เพลินๆ
ตรง
ผมก็เก็บไอ้ซีอีโอ
ปุ๊บ
คุณมาในจังหวะไม่ดีอันนี้ไงกูอะเจอแม่งแพ็คคู่ตลอดเลยไอ้กาด
อ้าว
ผม
ตรงเชี่ยนั่นน่ะ
ผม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 ดวงดีไง <chuckles> แต่แต่หลังจากห้องกล้อง
นี่หมดนี่หมดนะไม่เรายังระแวงอยู่ยังระแวงอยู่ไม่มีนะโอเค
อ๋อเราไม่ได้เล่น Overkill โอ้
What the fuck What the fuck
อะไร โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้
พ่อมึง
สารเลวสารเลวดาดฟ้า
พ่อมึง
ก็บอกอยู่
อืม
เออเก็บมันเองไม่มีโควตาเก็บไว้
หมดหมดโควต้า
แย่แล้ว
<chuckles> เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ไปแบกมันหรอกเศร้า
ระวังนะมันยังมีมีมันยังมีคน
โอ้ยเฮียข้างหน้า โอ้ยข้างหน้าเลยโอ้
ไม่นะ
จบไอ้เหี้ยโควตาไม่มีอ้อ
ย ไหนบอกว่า
วิ่งสิรออะไร
ไหนบอกเก็บหมดทางนี้แล้วอ่ะไอ้ซัด
วิ่งสิรออะไร วิ่งสิรออะไร
ก็ก็เตือนเนี่ยว่าผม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 จำได้ว่ามันมีอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ที่หมายต้องวิ่งอะ วิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ถ้าอย่างนั้นรู้งี้กูยิง ยิงบนดาดฟ้าแล้วก็วิ่งบนดาดฟ้าดีกว่าไอ้สัตว์ ง่ายกว่าเยอะ
เออผมไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้เก็บอันนั้นไงผมเก็บห้องกล้องเว้ยต้องเข้าใจ
โอ้ย วิ่งทางไหนบ้างวะเนี่ย
อ๋อพี่เน
อ้าวพี่เนรู้ได้ไงอะ
อ้าว
เขาก็โดดลงมาไง
เขาโดดลงมาอ๋อ
โอ้พระเจ้า
หัวร้อนฆ่าตัวตาย
พี่ต้องเตรียมวางอันที่สองแล้วล่ะ
วางแล้ววางแล้ว
จังหวะนี้กูกัดฟันบ่อย
ไม่ไม่ทันแน่เลย
โอ้โฮ
เอาเก็บไม่ได้ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้โยนกระเป๋าเก่า
ไม่ทันแน่โอเค
ผมผมไม่ได้เอา
อ้าว
โอเคไม่เป็นไร
อี ซี เอ็มมาด้วย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ไม่โยนกระเป๋าเขา <chuckles>
โอ้
เอ้ย
เจริญพร
อะไร <unintelligible>
เจริญพรไอ้ห่าเอ้ย
เจริญพรไม่เป็นไรพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ เดี๋ยวบอกเวลาหมดละ
เดี๋ยวลองดูก่อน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 
ทำไมไม่ทำไมมึงไม่ศรัทธาในดาดฟ้าวะ phurin กูไม่เข้าใจ
ไม่ไม่ปกติกูไม่เล่นดาดฟ้าบอกเลย
เปลี่ยนยัง
ผมรอคุณกด ready อยู่
ready เลย ready ready เดี๋ยวนี้เออ
เออ
รู้สึกเหมือนวันนี้ phurin มันคึกแบบมี energy แปลกๆว่ะเออเขารีบอะเขารีบ
คุณรีบเหรอ คุณรีบเห็นมุม คุณ
รีบอะไรนักหนา
คุณรีบ
ห้องกล้อง
ด่านก็ด่าน
เห็นมุมอร่อย
ตรงนี้ปะโอเค
เร็ว
อ๋อ นี่ไงห้องกล้อง
ผมขอเทสก่อนนะว่าปืนผมมันดังหรือเปล่า
ๆฮะ
<chuckles>
อืม
ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ผมปืนพกใหม่มา
อุ้ย
แล้วก็ตอบเพจเจอร์ไว้
No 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 โอเคครับ คุณจะไปไหน ก็ไป
หือ พี่จะขึ้นบันไดไปอะ
โอเค
มีปัญหา <chuckles>
โอเค
เฮ้ย แต่ผมไม่ได้เอา อี ซี เอ็ม มา
ผมผมใส่ศพมา
อ้าว
สอง อันเลย
อืม คุณไม่เอา body bag มาหมดเลย <chuckles>
เลขอะไรอะ
เออแฮกอยู่
ระวังนะ
มีการ์ด สอง
ข้างหน้านี่แหละ
โรงอาหาร อ้อ
โอเค เดี๋ยวผม ฮึ่ย อ๋อ
การ์ดเดินกลับมาแล้ว
ทันทันทัน ทันอยู่
สีเขียวห้า
เดี๋ยวผมไป hack ตู้นั้นให้
ข้างบนพี่เนข้างบนมีอันข้างบนมีเครื่อง
โอ้ยเฮียอยู่ตรงนี้นี่เอง
เยี่ยมมาก
และ
อย่างน้อยเขาก็ไม่ยิงโดนกระจกนะ
คีย์การ์ดเหรอ?
อ้อ นั่นอีกเครื่องหนึ่งอยู่ที่ใคร อยู่ที่คุณพี่เน
พี่เนลิ
สอง คนเลยเว้ย
Come on man
Come on
อ่ะได้พิมพ์ไปยังอ่ะสีเขียวห้าสีแดงก็ห้าวะ
อ่า
น่าจะเป็นห้องประชุมอะครับผมว่า ถ้าเดานะ ไอ้ห้องประชุมตรงข้างบน
ต้องเดินไปทางนู้นว่ะไม่มีทาง
ไอ้ตรงมุมอร่อยพี่เนอะ <chuckles>
มุมอร่อยกูอ่ะถ้ามุมอร่อยกูเดี๋ยวกูวิ่งอ้อมมาข้างบนแล้วกันง่ายดี
อาจอยู่ในห้องนะ
โหนี่เดินมาทางนี้เว้ย
ห้องซ้ายมือ ทำไมห้องประชุมการ์ดตัวนี้มันไม่เดินอะ เอ๊ะ
ก็ดีนะนี่
เอ๊ะ ไม่ครับ มันส่องออกมาทาง
เดี๋ยวผม
ทาง ทางนอกที่คุณกำลังจะเดินอะ
มันก็ไม่แคร์
นั่นแหละ มันอยู่ในห้องอะ
ก็ไม่แคร์ไงก็ก็ก็ไงก็ย่องหนีได้อยู่แล้ว
ทำไมวะ
ดูพี่เนโชว์เดียวนะ
ผมยังว่าทำไมมันไม่เดิน เราไม่เคยเจอเปล่า การติดบั๊กเปล่า เนี่ย ๆ เหมือนมันบั๊ก
ไม่มันมีมันมี
ๆ ยังไงไม่รู้
ดูไว้ดูไว้
การแบบนี้อยู่การประเภทที่ไม่ไม่ยอมเดินอะ
อืม มาถึงมุมอร่อยแล้ว
ต้องบอกว่าถ้าเก็บมันก็คือต้องเก็บ
ยอดเยี่ยมมุมอ
สองตัวถ้า
มุมอร่อยนั่นไงเครื่องสุดท้ายนั่นเครื่องสุดท้ายละเยี่ยมมากครับพี่เน
บอกแล้วว่ามุมลอย
สีน้ำเงินสี่
โอเค
อา
อันก็แดงเขียวน้ำเงินห้าห้าสี่
ผมไปจอยเขาที่ฮ่องกงเดี๋ยว
อันก็รอให้แฮกเสร็จแล้วก็เตรียมลงไปข้างล่างเลย
ตอนนี้คือผมกำลังเซิร์ชการ์ดนะ
เฮ้ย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 
แต่ใครนั่งซุ่มอยู่ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไอ้ไอ้คนนี้ alert อ๋อพี่เจนี่เอง
มัน mark การ์ดด้วยเหรอ ไอ้กล้อง
ใช่ครับกล้องมากาศผมว่าในเมื่อห้องกล้องจัดการไปแล้วผมมีวิธีที่จะเคลียร์อากาศตรงนี้ให้มันหมดไป
มาดิ
คุณเคลียร์ทางกลับเลยดีกว่าไปง่ายดี
ก็ ก็ ก็คือต้องเอาไอ้ สอง ตัวนี้ออกไง ถ้าเคลียร์ทางกลับ
ต้องเคลียร์ต้องฆ่าส่งให้
เพราะแม่งยืนขวางมากเลย และซึ่งไอ้ตัวที่แม่งไม่เดินอะ เนี่ย ๆ ๆ แม่ง
เพจเจอร์ได้ใช้ไปตัวหนึ่งปะแค่
ใช้อันหนึ่ง
แค่กล้องเออ
ใช่
เหลืออีกสาม
เหลืออีกหนึ่งอันนะเหลืออีกหนึ่งอัน
ฮะ
หมายถึงที่ hack
<laughs> ไม่หมายถึงมันมันเหลืออีกสามอันพีเจยูทอ่ะ
หมายถึงที่ hack หมายถึง
มันเกะกะเกินไปวะ
หมายถึงที่ hack หมายถึงที่ hack
พี่เจเก็บคนนี้ด้วยเดี๋ยวผมฆ่านี่
ให้ผมฆ่าใคร
คนคนขวา
ใครกำลังเล่นกล้องอยู่วะ
ในห้องนะ ในห้องใช่ไหม
อ่า
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนคนเล่นกล้องแฮกเสร็จยังฮะ ไอเฮีย ไอเฮียไอเฮียไอเฮีย
ผมอยากเก็บมันคู่เลย
เอาเลยไหมล่ะ
เก็บไล่เข้ามาเลยจนถึงบันไดกลางเลย
แต่แต่ต้องบอกว่าเราก็ไม่มีเหตุผลต้องขึ้นข้างบนเปล่า เพราะเราก็เดินไม่เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีเหตุผลละ
เพราะเราอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่ต้องขึ้นละ
อืม ถ้างั้นเคลียร์ข้างล่างเสร็จก็คือเสร็จ
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกห้อง ระวัง
ก็จะ perfect
ก่อนไอ้เหี้ย
จบ
<chuckles>
เนี่ยแค่นี้เอง
เออ
เออ
มุมอร่อยเหรอ
พี่เนเขาจะไม่หลงกลมุมอร่อยแล้วนะ
<chuckles> เอ๊ะ นี่มันอะไรวะเนี่ย อะไรอะ
พี่เนียวไม่อร่อยแล้วอ่ะเหี้ย
อะไรวะ
อ่ามีอะไรบ้างนะสีแดงคืออะไรวะสีแดงห้า
ห้า
สีแดงแดงสีเทา
สีเขียวห้า
ห้าห้าสี่
ห้าห้าสี่ โอเค
พยายามพยายามหยิบถุงช้อปปิ้ง
ห้า ห้า
ถ้าอยากหยิบถุงช้อปปิ้งก็วางไว้เลยนะ
สี่
เพจเจออีกสาม
ผมมากาดตรงนี้ให้แล้วกัน
อาจจะมานี่หนึ่งคน
สามนะเพจเจอร์
เก็บไว้โควต้า
ไม่มีเพชรแดงเหรอ
เก็บไว้โควต้าหนึ่งเผื่อจ้าเอ๋นะ
ใครเอาเลยข้างบนมา
นั่นดิ
โอเค
แปลว่าตรงนี้ก็หมดแล้วมั้ง เอ๊ะยังดิก็เหลือไอ้พวกที่เดินรอบ
ตรงนี้ไม่ต้องไอคนนี้ไอคนนี้คิดว่าน่าน่าถ้าเป็นระหลบได้เลย
น่าเลี่ยงได้น่าจะเลี่ยงได้
พยายามเลี่ยงได้คนนี้เลี่ยงได้
ๆอืมเพราะว่าเก็บเก็บโควต้าไว้เผื่อฉุกเฉินเนี่ยว่ะ
ไปเลยไป เดี๋ยว
นี่เข้ามาแล้วผมนั่ง
คนนั้นคนนั้น
ผมนั่งดูกล้องเนาะ
ไม่ได้ไดมอนด์โห
เริ่มจาก การลั่นกระสุนหนึ่งนัดก่อนเลยนะเพื่อความชัวร์
โอ้
ไม่เหรอลั่นกระสุนโดนกระจก
เป็นการเช็ค
อะไรกระสุนและกระจกนี่ที่ผมถือว่าผมผ่านแล้วนะที่เหลือพวกคุณทำเองนะ
โอเค
อืม
ได้เถอะ
เดี๋ยว
เสียวฟันขึ้นมาทันที
รู้สึก
ผมถือธนูดีกว่าธนู
เกลียดเสียงตัดกระจกชิบหายเลย
ดีกว่า เพราะธนูผมมันต้องกดค้างมันจะยิงออกนะ
อย่านะอย่านะ
อย่านะ
<chuckles>
ใช่ก็ผมถือธนูไงมันมันไม่มีทางอยู่แล้ว มันไม่มีทางที่แบบหนึ่งทีว่ามันจะโดนโดนยิงออกไปมันจะยังง้างไม่เสร็จเลยยิงไม่ออก
อืม
นี่นี่เองนะ
เนี่ยผมผมเล่นแบบ play safe อะ
บอกแล้วให้ถือเลื่อยมา ไม่ใช่
เรื่อยทีนี่รู้เรื่องเลยอะรู้ยันชาติหน้าเลยอะ
ต้องบอกว่าถ้าถ้าเกิดธนูผมยิงออกไปได้อะ
เลื่อยเก็บเสียง
โอ้ดีละ
มันก็รู้ทั้งตำบลเลยเพราะว่ามันเป็นหัวระเบิด
ฮะ
เหี้ยหัวระเบิด
<chuckles> ระเบิด โอเคที่เหลือก็ขนไปมั้งปะ
โอเค
ผมจะไม่ทำอะไรผมจะดูกล้อง อืม
ระวังระวังคนนี้ให้ดีแค่แค่แค่ระวังคนนี้ให้ดีก็พอ
ไอ้ระวังคนที่ดินอยู่ข้างหน้าปะ
อืม
อ่าคนที่มาเนี่ย ระวังคนที่มาคนคนเดียว
เขามาใครผมเนี่ย
ข้างข้างตรงนี้เหลือไหม พูดพูดก่อน <laughs> พูดก่อนว่าเหลือหรือเปล่า
ก็ฆ่าไปสองอะตรงนี้คือฆ่าไปสองไอ้ที่ที่คุมเดินเดินไปมาสองคนนี้เดหมดแล้ว
มาข้างบน มาข้างบนไหม
ก็เหลือแค่ไอ้ตัวที่เดินรอบๆอะ
โอเค ตรงบันไดตรงนี้อาจจะมีคนเดินไปเดินมานะระวังด้วย นี่ไง
มันเป็นคนที่อยู่ในห้องปาร์ตี้
พวกนาสัตว์
อืม มันเหลือคนหนึ่งที่อยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกระเป๋าหายไปแล้วทำไงดี
เนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย
รอครับรอคนนี้ไปก่อน
เนี่ย เหลือแค่ตัวนี้เปล่า
ใช่ใช่
ที่อยู่ตรงมุมนั้นเปล่า
ซึ่งคนนี้เราเราจะเลี่ยงนะเราจะพยายามเลี่ยง
เออ
เลี่ยง
เลี่ยงดีกว่า
เฮ้ยพี่เนยระวังมันยังไอคนนี้มันยังคนนี้
ฆ่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้
กูไม่แคร์
ถ้าเขาทำถ้า
มุมอร่อย
กูไม่แคร์
เขาทำมาเลยก็
ไม่แคร์เดี๋ยวไม่แคร์
เออ มุมนี้ถือว่านั่นได้อยู่
โอเคไปแล้ว
ก็ถ้าเกิดเก็บทางเดินตรงๆมันก็ easy อ่ะ
อืม
เดินกลับมา
มันเดินกลับมาแล้ว
โอเคพี่เนได้ถุงที่สี่ไปแล้ว
เดินกลับมาแล้ว
เดินกลับมาแล้ว
กลับมาจะรอรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเขาก็จะมามาตรงมุมนี้ เขาจะเดินมาเช็คตรงนี้แล้วค่อยเดินแล้วค่อยเดินกลับมาพี่เนระวังนะพี่เนระวัง
มุมอร่อยครับ มุม มุมเมื่อวานอย่างเงี้ยเหรอ?
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไร
ใครวะ
นี่ใต้
อยู่บนหัวเลย
อะไร
เอา
<chuckles>
เกือบเลย
เอา โอ้ ตอนนี้ก็มีอะฝั่งเนี้ย บนหัวพวกคุณอะบนหัวคุณอะไม่มี
เหนือหัวเหนือหัว
เพเหนือหัว
เดิน
ใช่ไง
ไปแล้ว
กลับด้วย เหลือตัวเดิมที่
แต่ตรงบันไดแอบได้นะโยกเอา
ไม่คนแล้วนะ
เดินกลับมาอีกแล้ว เออ หันหลังเข้ามุมแล้ว
อันนี้เป็นไง
หันหน้า
คนนี้เป็นไง
มา
อา
นี่ไง
มา
มันเดิน
ข้างบน
มายืนตรงนี้หนึ่งคนยืนบนหัว
ออกมาเนี่ย ระวังนะ ระวังตัวบนหัวนะพี่ ระวังหน่อยก็ดี
นี่ไง แอบแอบมุมตรงนี้ที่ต้องระวังคือตัวที่มันจะจะหน้าแบบเต็มเต็มอ่ะเออ
ไอ้ตรงนี้แม่งน่ารำคาญไว้บนหัวไว้เนี่ย
มันมีสองตัว
คือเดินออกมาแล้วแม่ง
มันเก็บไม่ได้อะ มันเก็บไม่ได้อะมุมมัน
เก็บไม่ได้
เดินเยอะ
มุมมันทำมาให้เก็บไม่ได้
มันสาม มัน สาม ตัว ไอ้ตรงข้ามอะ
ข้างบนอีก
สาม ตัว
ก็คือถ้า
ข้างบนมีเช็คข้างบนอีก
อืม
เออ
อันตรายมาก
แม่งเดินเดินอยู่ดีๆแม่งขึ้นเกือบเต็มหลอด
โอ้โฮ
เนี่ยแม่งเดินแป๊บเดียวมากอะ
ไอ้ ไอ้ข้างหลังเดินกลับมาแล้ว เหลือตัวเดียวที่กำลังส่อง
อืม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 
ป่าป่าป่ากู
ไม่ทันอยู่ทันอยู่
กูเชื่อใจตัวเอง เฮ้ย
ผมไปตรงนี้แล้วกัน
โอเคหมดละ
ระวังระวังระวังพี่เจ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 
อย่าเพิ่งขึ้นนะ
โอ้
เขาอยู่
อย่าเพิ่ง
ผมรู้ผมรู้
ตรงบันไดไม่มีปัญหา
มันอยู่ตรงมุมเลย
ตรงบันไดอะไม่บันไดมันไม่โดนเจอ
ผมจะวิ่งเพราะคุณบอกให้ผมระวังไงอะ
แต้ม
ผมยังไม่ได้พูดให้คุณระวังเลยผมรู้ว่าคุณจะไปนั่งแอบตรงบันได
เดินกลับมาแล้วครับ
โอเคครับงั้นผมไปได้นะ
เออ
ระวังไว้หน่อยก็ดี
แต่ไอ้กาดข้างข้างๆอ่ะตรงตรงเฮียเนี่ยเออโอเค
เออ
ได้อยู่ไปเลยแต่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 
อ้อ
โอเค
จบ
เรียบร้อย
จะบอกอะไรให้นะทุกครั้งที่คุณบอกให้ผมระวังผมจะกดวิ่งเว้ย
ทุกครั้งที่ระวังเขาจะลก
เพราะฉะนั้น
ตลอด <chuckles>
ฉะนั้นชอบระวังเรื่องการจะพูดว่าระวังด้วยนะ
watch
ระวังเรื่องที่จะสั่งให้ระวัง
ผมจะผมจะว่า watch ผมจะว่า
เออ
watch out นะ
เออจบแค่เนี้ยแหละผ่าน
โอเค
เออ
โอ้โห
เออ
แต่คือรอบนี้มันไอ้นั่นด้วยแหละ เปิดมาเจอห้องกล้อง แล้วก็ มันอยู่ข้างล่างหมดเลยนี่หว่า โอ้ย
เมื่อเมื่อวานเราเจอห้องกล้องกี่กี่ห้องอาร์ตเจอกันเป็นสิบ
ก็ดีเลย
หลาย
แหม
เป็น location ที่ดีด้วย
หลายห้องแต่ก็มีคน มีคนมุมอร่อยไปดิ
เป็น location ที่ดีนะ
<chuckles> แหม โอเคทำไมวันนี้มันจบเร็วนะโอเคไปทำอย่างอื่นนะจบแล้ว
โอเคครับปิดคลิป
ก็แย่ละ
เออ
จบแล้วเนี่ย
ไลฟ์จบแล้วครับไปทุกคนแยกย้ายเร็ว
คลิปมีเท่านี้นะครับ
no
คลิปหมดแล้วเร็วนั่งดูอีกทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยเขาได้ skin
เฮ้ย
เฮ้ย เขาได้ skin เกาะว่ะ
สีม่วงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนได้ skin ด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
Armor skin
อ้อเป็นปืนที่ใช้อยู่พอดีเฮ้ย
ปรากฏของอะไรเป็นไอ้เงินโง่ๆเฮ้ย skin
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย skin ก็มาอี
เฮ้ย
เดี๋ยว
กวะ
อ๋อ
ใช่ละ
ไม่เป็นไร skin เกาะกูก็อุ่นใจกูก็สบายใจแล้ว
อ๋อ
เอออย่างน้อยผมก็ได้ skin ปืนที่ใช้อยู่อะไม่ใช่ ดี แอล ซี